ค่ะคุณสุวิทย์คุณเคยมีใครท้าตีท้าต่อยไหมคะ
ครับ อ๋อเหรอ
ตั้งแต่เด็กค่ะ
อ๋อ
มีไหม
มีแต่ผมเราไปท้าตีท้าต่อยเขา
โอ้โหนี่ตัวเปิดเลยนะแหมดูท่าทาง
<laughs>
สุวิทย์สิทธิ์อะไรนะคะ
สิทธิ์หามลงครับ <laughs> มีอะไรล่ะ
สู้เขาไม่ได้ สิทธิ์รอหามเนี่ยขนาดท่านนายก
เออ
ยังโดนท้าต่อยแล้วค่ะตอนนี้
อ้าวเหรอใครจะกล้ามีบังอาจ
คู่เอกค่ะเต้กับตู่
โอ
คุณเต้นี่โพสต์เลยคุณเต้มงคลกิตติ์บอกว่าผมขอเหอะท้าต่อยกับนายกหน่อย
้ ครับ โอ้ย
ใครแพ้ลาออกไปเลยอุ้ยว่าอย่างนั้นนะคะออกมาโพสต์เขาบอกว่าที่เขาโพสต์เนี่ยบางคนบอกหิวแสงแล้วมั้งคุณเต้นะ
ครับ อืม เออ อืม
ทำไมอยู่ดีๆไปท้าต่อยกับท่านนายกแต่คุณเต้บอกว่าเหตุผลคือผมอยากเล่นการเมืองแบบสันตินะไม่อยากให้ใครต้องเสียเลือดเสียเนื้ออีกแล้วนะเมื่อกี้คุณสุวิทย์ก็อ่านข่าวไปเดี๋ยวม็อบใหญ่ม็อบโตม็อบเล็กอย่างนี้ผมขออนุญาตเลยละกันเป็นตัวแทนประชาชนขอท้าชก
ครับ อ่า อืมครับ
กับท่านนายกรัฐมนตรีจากสสเต้หัวใจเป็นของประชาชนโอ้โห
โอ้ อืมครับ
ว่าอย่างนั้นนะคะก็เลยประกาศเลยว่า มวยคู่เอกของสนามมวยลุมพินีนะคะที่จะถึงนี้ก็คือมวยคาดเชือกระหว่างเต้และตู่มวยไทยคาดเชือก้มือเปล่าเท้าเปล่าพันผ้ากอสนี่ว่าอย่างนั้นนะคะกฎกติกาก็คือท่านนายกในอายุ
เออ โอ ครับ อ่า
64 ผมอายุ 40 ท่านแก่กว่าอายุห่างกัน 27 ปีแต่น้ำหนักเท่าๆกันเพราะฉะนั้นต่อให้เลยต่อให้ก็คือว่าผมใช้มือขวาข้างเดียวไม่ใช้มือซ้ายไม่ใช้เท้าด้วยให้นายกใช้เต็มที่สู้กัน3นาทีค่ะ
โอ้ ครับ อื ม ครับ โอ้
3ยก3นาทีสู้กันไปเลยถ้าท่านนายกชนะผมลาออกถ้าท่านนายกแพ้นายกลาออกนะท่านว่าอย่างนั้นนะคะ
อื ม ครับ อ่า
แล้วแต่บอกว่าถ้าไม่รับคำท้าผมถือว่าไม่ใช่ลูกผู้ชาย
โอ
ผมให้เวลาคิด10วัน
้ ครับ
ห้ามส่งคนมาต่อยแทน
โอ
ว่าอย่างนั้นนะและนัดสถานที่เรียบร้อยว่าให้เจอกันที่สนามมวยลุมพินีนะคะ
้ โอ้ เออ อืม
เอาไหมคุณสุวิทย์ไปดูไหมคุณสุวิทย์ว่าท่านนายกจะรับท้าไหมคะเนี่ย
อืม อืมขอเป็นใบ้ชั่วคราวนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อย่างเดียวเลย
คุยขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง